สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการสารสัมพันธ์สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิษณุโลกนะคะพบกันเป็นประจำค่ะในทุกวันศุกร์สิ้นเดือนนะคะในช่วงเวลา 15:30 น.ถึง 16 น.แบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันสินีนาถนชัยรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะและเช่นเคยค่ะสำหรับรายการของเรานะคะก็จะนำเสนอเรื่องราวโครงการดีๆนะคะที่ทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยได้ลงพื้นที่แล้วก็ปฏิบัติภาระหน้าที่นะคะในการป้องกันตรวจสอบตลอดจนการปราบปรามการทุจริตนะคะก็จะมานำเสนอในรายการของเราและวันนี้ในรายการของเราพิเศษมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าจะเป็นการเปิดตัวเปิดใจนะคะผู้ที่มาดำรงตำแหน่งใหม่ในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิษณุโลกนะคะและวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านมาอยู่ในรายการกับเราแล้วล่ะค่ะและในรายการของเราวันนี้ผู้ร่วมนั่นก็คือคุณวิรัตเจริญฉ่ำผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิษณุโลกสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็ต้องทำความรู้จักกับผู้อำนวยการคนใหม่แล้วล่ะค่ะเราจะได้ทราบกันนะคะว่าท่านเป็นใครจากไหนอย่างไรมาดำรงตำแหน่งที่นี่แล้วท่านรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะก่อนอื่นเลยค่ะท่านผู้อำนวยการคะมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการที่นี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ตอนได้รับคำสั่งครั้งแรกนี่รู้สึกตื่นเต้นมากเลย เพราะผมเดิมรับราชการอยู่ที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดลำปางนะครับเป็นผู้อำนวยการอยู่ที่นั่นได้1
ค่ะ
ปีกับอีก9 เดือนเท่านั้นเองนะครับ ผมก็ได้รับคำสั่งย้ายมา ครั้งแรกก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเร็วเร็วจังอะไรประมาณนี้นะครับว่าปีกว่าๆเองก็ได้ย้ายแล้ว
ค่ะ
ก็ครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็แปลกใจนะครับต่อมานี่อยู่มาได้1 เดือน1 เดือนแล้วครับอยู่พิษณุโลกมาได้เดือนหนึ่งแล้วก็รู้สึกชินคุ้นชินแล้วครับผม
ค่ะอือฮึ ค่ะเริ่มปรับอากาศได้แล้วอยู่เมืองเหนือลำปางนะคะก็จะอากาศออกเย็น
ครับผม อืม ใช่ครับ
ที่นี่อาจจะร้อนไปนิดนึงนะคะท่าน
ลำปางก็ร้อนกันนะครับลำปางก็ร้อนทั่วกลางวันร้อนเหมือนกันครับ
ร้อนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ
แสดงว่าท่านเริ่มปรับตัวได้ละเคยชินกับความร้อนแล้วนะคะ
ได้แล้วได้แล้วครับ ครับผม
ค่ะแล้วก็มาที่นี่ตั้งอกตั้งใจเอาไว้ว่าจะมา ปฏิบัติภาระหน้าที่ตรงจุดนี้เนี่ยยังไงบ้างคะท่านเพราะว่าตอนย้ายมาเนี่ยสังคมเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนแปลงท่านมีการตั้งตรงจุดนี้ไว้ยังไงบ้างคะท่าน
ก็ยึดหลักทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับตามหลักของที่ปปช.กำหนดไว้คือซื่อสัตย์คุณธรรมมีคุณธรรมแล้วก็มืออาชีพครับผมแล้วก็จะทำตามมอตโต้นี้ครับผม
ค่ะ นะคะเป็นสิ่งที่ผู้อำนวยการนะคะ
ครับผม
ปปช.ประจำจังหวัดในแต่ละจังหวัดเนี่ยยึดมั่นตลอดเลยนะคะเพราะว่าอำนาจหน้าที่ของปปช.เนี่ยก็ไม่พ้นในการป้องกันปราบปรามตลอดจนการตรวจสอบนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ตรวจสอบทรัพย์สินครับผม
เตรียมแผนมาไหมคะท่านเพราะว่าจากจังหวัดลำปางเมืองเหนือสู่เมืองพิษณุโลกสองแควแห่งนี้แผนในการปราบปรามหรือว่าป้องกันเนี่ยมันต้องเปลี่ยนออกไปไหมคะท่าน
ก็จะยึดหลักเดิมนะครับยึดหลักเดิมคือตรวจสอบด้วยความเป็นธรรมนะครับแล้วก็พยายามทำเรื่องให้มันรวดเร็วขึ้นเพราะว่าปปช.นี่ก็ขึ้นชื่อในเรื่องการทำงานช้านะครับก็เราก็จะพยายามปรับ
อืม ค่ะ อืม
เมื่อได้รับบุคลากรเพิ่มขึ้นอะไรเพิ่มขึ้นก็น่าจะทำงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับผม
ค่ะ เป็นการปรับรูปโฉมใหม่ของปปช.เลยนะคะท่าน
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะแล้วก็ทราบมาว่าทีมงานแอบกระซิบมาว่าค่ะท่านอยู่เมืองรถม้าเมืองลำปางเนี่ยโอ้โหดูแลทางด้านของการปราบปรามเลย
ใช่ครับผมรับราชการที่สำนักงานปปช.มาตั้งแต่ต้นเลยนะฮะตั้งแต่ปีพ.ศ.
ค่ะ อือฮึ
2534 ตอนนั้นยังเป็นปปป.อยู่เลยนะฮะผมก็ทำงานด้านปราบปรามโดยตลอดนะครับเริ่มมารับราชการเป็นผู้อำนวยการนี่ก็เมื่อปี
ค่ะ
2555 ครั้งแรกก็ที่ลำปางนะครับผมก็จะมารับผิดชอบงานทั้ง3ด้านทั้งด้านปราบปรามการทุจริตตรวจสอบทรัพย์สินและป้องกันการทุจริตนะครับซึ่งก็มารับภาระ
ค่ะ
ในงานที่ไม่ถนัดก็คือด้านตรวจสอบทรัพย์สินและป้องกันการทุจริตแต่ก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับผม
อืม ค่ะ อือฮึ นะคะเรียกได้ว่าท่านเนี่ยอยู่ในสำนักงานปปช.ตั้งแต่เติบโตตั้งแต่เล็กไต่เต้าขึ้นมาจนใหญ่นะคะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่อยู่คร่ำหวอดอยู่ในวงการปปช.จริงๆเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาช่องทางในการทุจริตนะคะเตรียมให้ดีเลยค่ะท่านเพราะว่าท่านนี้นี่เก่งทางด้านการปราบปรามเลยนะคะอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันต่อนะคะเกี่ยวกับ
ใช่ใช่ ครับผม
ท่านผู้อำนวยการนะคะมีการเตรียมนโยบายในการบริหารงานเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยอย่างไรบ้างคะท่าน
ครับก็การบริหารงานของงานปปช.ประจำจังหวัดนะฮะในทุกจังหวัดเนี่ยก็จะคล้ายๆกันก็คือจะไปย่อส่วน
ค่ะ
จากสำนักงานปปช.ที่ส่วนกลางมานะครับก็จะรับผิดชอบทั้งงานทั้ง3ด้านเหมือนกันนะครับผมก็โดยยังไงก็ต้องยึดนโยบายของส่วนกลางเป็นหลักอยู่นะครับซึ่งส่วนกลางนี้ก็มีนโยบายหรือมียุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะฮะยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตตอนนี้ก็คืออยู่ในระยะที่2แล้วนะครับผมก็บังคับใช้ตั้งแต่
อือฮึ ค่ะ
2556 ถึง 2560 นะครับก็ 4 ปีนะครับอยู่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงระยะที่2อยู่โดยมียุทธศาสตร์อยู่ด้วยกัน5ยุทธศาสตร์นะครับ
ค่ะ อือฮึ
ยุทธศาสตร์แรกก็คือเป็นการปลูกและปลุกจิตสำนึกการต่อต้านการทุจริตนะครับผมก็จะเน้นที่การปรับฐานความคิดของบุคคลในทุกภาคส่วนนะฮะ
ค่ะ
ให้มี ประโยชน์ยึดถือประโยชน์สาธารณะเป็นหลักนะครับผมก็ส่วนยุทธศาสตร์ที่2ก็จะเป็นการบูรณาการนะฮะการทำงานของหน่วยงานในองค์กร
ค่ะ
ต่อต้านการทุจริตและก็รวมถึงการพัฒนาเครือข่ายภายในประเทศนะครับผม ส่วนยุทธศาสตร์ที่3เนี่ยก็จะเป็นการพัฒนาความร่วมมือกับองค์กรต่อต้านการทุจริตและเครือข่ายระหว่างประเทศนะครับผมอันนี้เป็นยุทธศาสตร์ที่
ค่ะ
3ส่วนยุทธศาสตร์ที่4ก็จะเป็นการพัฒนาระบบบริหารและเครื่องมือในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับ ส่วนยุทธศาสตร์ที่5ยุทธศาสตร์สุดท้าย ที่ส่วนกลางกำหนดไว้ก็คือเสริมสร้างองค์ความรู้ด้านการต่อต้านการทุจริตให้กับบุคลากรทุกภาคส่วนนะครับ ซึ่งยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยก็จะมีอยู่3ยุทธศาสตร์คือยุทธศาสตร์ที่1ยุทธศาสตร์ที่2แล้วก็ยุทธศาสตร์ที่5นะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งยุทธศาสตร์ที่
ก็คือจะเป็นการพัฒนาเครือข่ายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เปลี่ยนทัศนคติของคนในการช่วยรักษาประโยชน์ของสาธารณะนะฮะแล้วก็รวมถึงการเสริมสร้างองค์ความรู้
ค่ะ
ให้กับบุคลากรในทุกภาคส่วนนะครับผม
นะคะซึ่งยุทธศาสตร์ที่น่าท้าทายนั่นยุทธศาสตร์ที่1นั่นคือการปลูกจิตสำนึกในการต่อต้านการทุจริตเน้นการปรับเปลี่ยนฐานความคิดของคนในทุกภาคส่วนนะคะตรงจุดนี้นี่มันมีความท้าทายนั่นก็คือทำงานเกี่ยวกับการปลูกจิตสำนึกมันจิตใจมันอยู่ข้างในมันไม่แสดงออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรมไม่เหมือนกับปลูกต้นไม้แล้วออกมาเป็นรูปเป็นผลตรงจุดนี้ท่านมองความท้าทายตรงจุดนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ตอนนี้ก็ทางสำนักงานปปช.พิษณุโลกก็ทำอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับในการปลูกจิตสำนึกปลูกนี่คือปลูกตั้งแต่เยาวชนขึ้นไปนะฮะตอนนี้ทางเจ้าที่ด้านป้องกันการทุจริตของเราก็ไปออกพื้นที่อยู่ที่ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่อำเภอเนินมะปรางนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ไปปลูกจิตสำนึกให้กับเด็กเยาวชนที่โรงเรียนต่างๆในอำเภอเนินมะปรางอยู่นะครับในช่วงนี้
อือฮึ ค่ะ
ครับผม
นะคะแล้วก็ช่วงที่ทำมาตลอดเนี่ยสิ่งที่เราพบการเปลี่ยนแปลงนะคะในการที่เป็นรูปธรรมของเด็กๆตามโรงเรียนต่างๆเนี่ยช่วงนี้มีเสนอเข้ามาบ้างไหมคะท่านเพราะเราไปปลูกจิตสำนึกให้เขาแล้วไปมอบแรงบันดาลใจให้กับเขาแล้วพวกเขาเหล่านั้นได้ต่อยอดแรงบันดาลใจตรงจุดนั้นยังไงบ้างคะท่าน
ครับ มีฮะมีตอนนี้ก็ทางปปช.เราก็มี Facebook อยู่นะฮะก็น้องๆก็มีการ
ค่ะ
โพสต์เข้ามาใน Facebook ถามอะไรตอบคำถามกันใน
อือฮึ
Facebook ก็มีนะ
ค่ะ อืม
น้องๆก็จัดรายการอยู่เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ก็มีได้รับการตอบรับจากน้องๆนักศึกษาเยอะเหมือนกันนะครับผม
แสดงว่าเด็กและเยาวชนตอนนี้เขาตื่นตัวแล้วนะ
ใช่ฮะใช่ครับ
สมัยก่อนสมัยน้องอ้อมนี่ไม่มีแบบนี้นะคะการป้องกันการปราบปรามการทุจริตไม่ค่อยมีการปลุกจิตสำนึกเหมือนเด็กสมัยนี้นะแล้วตามที่น้องอ้อมกับทีมข่าวเนี่ยลงพื้นที่ไปทำข่าวก็จะเห็นบ่อยครั้งว่าจะมีเด็กเนี่ยเขาจะมีไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กจิตอาสานะคะกลุ่มเด็กต่างๆเขาได้รับแรงบันดาลใจจากตรงจุดนี้แหละแล้วก็ไปทำต่อยอดกันในโรงเรียนน่ารักมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
แล้วต่อไปในส่วนของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยได้มีการวางแผนเพื่อเดินตามแนวทางยุทธศาสตร์ชาติทั้ง6โครงการด้วยกันเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างคะท่าน
ครับใน6โครงการที่เรา วางแผนการทำงานไว้นะครับก็จะมีโครงการที่1นะครับเป็นการโครงการจัดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล
ค่ะ
นะครับซึ่งจะจัดที่จังหวัดพิษณุโลกนี่ ก็ในวันที่9ธันวาคมปลายปีนี้นะฮะก็จะเป็นการเหมือนกับรณรงค์เพื่อให้ประชาชนในจังหวัดพิษณุโลกตื่นตัวแล้วก็
ค่ะ
รับรู้ถึงปัญหาการทุจริตที่มันเกาะกินประเทศชาติอยู่ในปัจจุบันนะครับผม
แล้วจะดึงภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมของเราไหมคะดึงเด็กและเยาวชนเข้ามาไหม
ใช่ฮะก็ทุกภาคส่วนอาจจะมีการเดินรณรงค์รอบๆในตัวอำเภอเมืองนี้นะฮะหรือว่าหลายๆอำเภอนะครับเพื่อให้ตื่นตัวกันนะครับทราบถึงความเสียหายและผลประโยชน์ของชาติที่ต้องสูญเสียไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นะคะ
ส่วนโครงการที่2นะฮะก็จะเป็นการ โครงการครอบครัวอบทโปร่งใสห่างไกลคอร์รัปชันอันนี้
น่ารัก
ปัจจุบันนี่ ในองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นจะมีการทุจริตเยอะนะฮะเรื่องร้องเรียนที่เข้ามาที่สำนักงานปปช.ไม่ว่าจะจังหวัดไหนก็ตามจะเป็นเรื่อง
อืม ส่วนใหญ่ค่ะ
องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นแทบทั้งนั้นเยอะมากสักประมาณ
อืม
80%
ค่ะ
นะฮะที่เราก็เลยจะมีการ รณรงค์เพื่อให้โปร่งใสห่างไกลคอร์รัปชันรณรงค์ทั้งครอบครัวเลยนะเป็น
อืม
ครอบครัวอบทนะครับผม
ค่ะน่ารักมากขนาดทำถนนหนทางนะคะอวทยังเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนั่นคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
นะฮะ ใช่ฮะ
นะคะบ่อยครั้งก็จะมีเรื่องร้องเรียนในรูปแบบนี้เข้ามานะคะโครงการที่3ก็น่าสนใจไม่แพ้กันใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับ ครับอันนี้โครงการที่3จะเป็นการส่งเสริมเผยแพร่กฎหมายตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับผมก็จะเป็นเผยแพร่มาตรา100มาตรา103แล้วก็มาตรา103/7ซึ่งกิจการทั้ง2โครงการทั้งโครงการที่2และโครงการที่3นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นกิจกรรมในการให้ความรู้เกี่ยวกับการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับในมาตรา100นะครับส่วนมาตรา103เนี่ยก็จะเป็นการ รับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดนะฮะอันนี้ก็ส่วนใหญ่องค์กรปกครองท้องถิ่นก็จะรู้กันอยู่แล้วฮะมีการ
ค่ะ
อบรมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กันอยู่แล้วนะครับเราก็จะเพิ่มให้เข้มข้นขึ้นนะครับ ส่วนมาตรา103/7นี่ก็เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐ
ค่ะ
ตามหลักเกณฑ์การเปิดเผยราคากลางนะครับการคำนวณราคากลางและการจัดทำและแสดงบัญชีรายการรับจ่ายของโครงการนะฮะให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็หน่วยงานต่างๆทั่วทั้งจังหวัดพิษณุโลกเลยเพื่อให้รู้จักในมาตรา103/7ซึ่งเป็นกฎหมายใหม่นะฮะซึ่งหลายหน่วยงานอาจจะยังไม่คุ้นชินนะครับผม
ค่ะ
ก็เพื่อเป็นการป้องปรามและเป็นการชี้ช่องทางที่ถูกต้องแก่กลุ่มเป้าหมายไม่ให้หลงผิดนะฮะหรืออาจจะพลั้งเผลอประมาทเลินเล่อไปอาจจะทำให้เกิดข้อร้องเรียนขึ้นได้นะครับ
อืม ใช่ก็ต้องให้เขาเข้าใจตัวบทกฎหมายซะก่อนนะคะจากที่ท่านเคยทำงานมาตั้งแต่โอ้โฮสมัยอยู่จังหวัดลำปางเลยเคยมีไหมคะท่านการดำเนินการในการปราบปรามเนี่ยเข้าไปแล้วเขาบอกอ้าวก็เขาไม่รู้ว่าเกี่ยวกับมาตรานี้มีไหมคะท่านพอจะมีไหม
มีเหมือนกันนะฮะที่บางคนอาจจะไม่รู้แต่ส่วนใหญ่ก็จะรู้กันนะฮะมีการเราทางทั้งที่ลำปางทั้งที่พิษณุโลกเนี่ยก็จะมีการเผยแพร่มาตรา100มาตรา103นี่อยู่แล้วนะครับที่จังหวัดลำปางที่ผมอยู่นั่นก็มีเรื่องร้องเรียนในเรื่องมาตรา100การขัดกันแห่งผลประโยชน์นี้เหมือนกันนะครับผมก็ดำเนินการไต่สวนอยู่ในปัจจุบันก็มีนะครับ
อืม ค่ะ อืม อา ค่ะต่อไปนะก็คือโครงการที่4นะคะโครงการประสานความร่วมมือกับองค์กรภาคีเครือข่ายตามข้อตกลงตรงจุดนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับใน การประสานความร่วมมือกับองค์กรภาคีเครือข่ายนะฮะเนื่องจากทางปปช.ส่วนกลางนะฮะได้มีการทำบันทึก MOU กับหลายหน่วยงานทั้งทางมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งกศน.
อืม
ก็รวมทั้ง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนี่ก็เราก็ทำ
ค่ะ
MOU ร่วมกันไว้นะครับเราก็จะมาต่อยอดในพื้นที่ของพิษณุโลกด้วยนะเพื่อให้
อืม
ทุกภาคส่วนนี้มีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริตกับเรา
ใช่ เพราะว่าบ่อยครั้งเราเห็นส่วนกลางทำก็ทำไปแต่ของปปชนี่ไม่ใช่ส่วนกลางทำส่วนภูมิภาคก็ต้องล้อเลียนจากส่วนกลางมาสานต่อแล้วก็ทำต่อไป
ครับ ครับ ครับนี่ก็ ใช่ฮะใช่ใช่ครับ
เนาะถ้างั้นจะได้ทำต่อยอดกันไปเรื่อยๆไม่ใช่แค่ทำแค่ส่วนกลางทำไปภูมิภาคไม่ทำมันก็เท่านั้น
ใช่ครับใช่
นะคะ
ส่วนโครงการที่5นะครับก็เป็นการสนับสนุนและเสริมสร้าง การมีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริตนะฮะซึ่งทั้งโครงการที่4และโครงการที่5เนี่ยนะก็จะเป็นการทำกิจกรรมที่ขยายเครือข่ายในการป้องกันการทุจริตกลุ่มเป้าหมายก็จะมาจากทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะเครือข่ายของพิษณุโลกเนี่ยก็เข้มแข็งมากนะฮะคือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันที่22สัปดาห์ที่แล้วนะฮะก็ทางปปช.พิษณุโลกก็ได้ร่วมกับเครือข่ายของจังหวัดพิษณุโลกนะครับได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะฮะเป็นการสานสัมพันธ์กิจกรรมสานสัมพันธ์เครือข่ายปปช.จังหวัดพิษณุโลกขึ้นนะฮะโดยมีกรรมการปปช.ท่านประสาทพงศ์ศิวาภัยท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และก็ร่วมบรรยาย ให้กับเครือข่ายเราได้รับฟังด้วยได้รับความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการทุจริตของปปช.ไปนะฮะนอกจากนั้นก็ยังมีท่านรองเลขาธิการของปปช.นะฮะท่านชัยรัตน์คณิตบุตรซึ่งเป็นรองเลขาธิการที่ดูแลด้านป้องกันการทุจริตท่านก็มาเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในวันนั้นด้วยนะครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ นะให้ความรู้เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอาสาสมัครของปปชไหมคะท่านเขามีชื่อ
เป็นเครือข่าย
เป็นเครือข่าย
ปปช. ประจำจังหวัดพิษณุโลกเลยนะครับผม
อืม ณวันนี้เครือข่ายปปชของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยใหญ่น้อยขนาดไหนคะท่าน
ตอนนี้มีทุกอำเภอนะครับ9อำเภอนี้เรามีทุกอำเภอนะครับเบื้องต้นนี่จะมีอำเภอละ12คนก่อน
ค่ะ อืม
ในวันนั้นก็จะมาครบทั้งทุกอำเภอนะ9อำเภออำเภอละ12คนก็108คน
ค่ะ
มาครบทุกคนนะครับมาร่วมรับฟังแล้วก็รับฟังนโยบายแล้วก็เพื่อจะนำไปทำกิจกรรมแต่ละอำเภอของตัวเองนะครับ
ได้ไปนำไปต่อยอดนะคะแล้วตัวแทนแต่ละคนแต่ละอำเภอเนี่ยเราคัดเลือกจากอะไรคะหรือว่าให้เขาสมัครเข้ามา
ครับผม ด้วยความสมัครใจของตัวเองนะครับสมัครใจของแต่ละอำเภอก็จะมีประมาณ12คนแล้วก็จะมีศูนย์ข้อมูลข่าวสารประจำอำเภอทุกอำเภอเหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วถ้าสมมติคุณผู้ชมเขาชมอยู่ทางบ้านหุยรู้จักสำนักงานปปชแล้วเขามีเครือข่ายด้วยสนใจที่จะไปมีส่วนร่วมไปเป็นเครือข่ายหนึ่งของปปชสามารถทำได้ไหมคะท่าน
ทำได้ครับทำได้ครับร่วมทุกอำเภอก็จะมีเครือข่ายอยู่แล้วก็สามารถทำได้ทุกอำเภออยู่แล้วครับผม
ค่ะ ก็สามารถไปสมัครได้เลยในที่อำเภอแต่ละอำเภอเขาก็จะมีศูนย์ของเขาอยู่หรือไม่ก็เดินทางมาที่สำนักงานปปชประจำจังหวัดพิษณุโลกก็ได้นะคะหากันง่ายๆเลยค่ะศาลากลางตรงข้ามกับคอร์ตเทนนิสใช่ไหมคะท่าน
ได้เลยครับผม ใช่ครับ ใช่ครับตรงเป็นศาลาประชาคมเก่านะครับ
นะ ใช่ นะคะอ่ะเรื่องต่อไปต่อเลยค่ะท่าน
เป็นโครงการที่6นะครับก็เป็นโครงการ
ค่ะ
เสริมสร้างความรู้ในการป้องกันและปราบปรามทุจริตในระดับอาชีวศึกษา
ค่ะ
ที่นี่ก็อย่างที่บอกฮะเราทำที่โรงเรียนแล้วนะฮะต่อต้นทำในระดับอุดมศึกษาด้วย แล้วก็อาชีวศึกษาด้วยนะครับผมก็จะเป็นการเสริมสร้างให้เยาวชนมีทัศนคติที่ดีนะครับ แล้วก็มีคุณธรรมจริยธรรมนะครับ เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจแนวทางการจัดการเรียนการสอนด้วยนะให้ครูมีการจัดการเรียนการสอนที่เอื้อ ในการคุณธรรมจริยธรรมนี้ ในวิชาสังคมศึกษา
ให้สอดคล้องกัน
ใช่ครับผม
นะคะ จะได้เป็นรูปธรรม
ก็ทั้งหมดทั้ง 6 โครงการนี้ก็จะเป็นนโยบายในการดำเนินการในฐานะผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิษณุโลกของผมครับ
นะเห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เน้นความซื่อสัตย์เป็นธรรมแล้วก็มืออาชีพค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ ขอนำคุณผู้ชมไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ แล้วก็ช่วงหน้านะคะ เรามาพบกับเรื่องทางด้านของการบริหารงานภายในสำนักงานกันบ้างนะคะ ว่าเป็นอย่างไรพักกันสักครู่เดียวค่ะ
หุ่นรถสีขาวโจมตีบุม
ไปเรียกพี่ต้องมาทานข้าวสิลูก
ครับ
เลือกตั้งหัวหน้าห้องอย่าลืมเลือกข้านะเว้ย เดี๋ยวใครคนละ100
ต้องติดสินบนเพื่อนอีกจะฟ้องแม่
อ่ะเอาไปตัวนี้อยากได้ไม่ใช่เหรอ และอย่าบอกแม่ล่ะ
แม่พี่ต้องติดสินบนเพื่อน
นี่เรียนแค่มัธยมลิติดสินบนเพื่อนแล้วเหรอ แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าเรื่องรับสินบนก็เป็นเรื่องของคอร์รัปชันเหมือนกัน ทีหลังอย่าทำจำไว้ทีหลังอย่าทำแล้วต่อไปชาติจะเป็นยังไงฮะคิดกันบ้างไหม
ปลูกฝังตั้งแต่วันนี้ก่อนที่คอร์รัปชันจะฝังรากในเยาวชนไทย
ท่านคะ ท่านมีเอกสารโครงการที่ท่านต้องเซ็นอนุมัติค่ะ
ผมว่าคุณต้องทำอะไรหายไปสักอย่างแน่นอนเลย
เอกสารของแต่ละบริษัทมีเพียงเท่านี้ค่ะ
ผมว่าคุณมาใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ครบหมดแล้วค่ะ ท่านกำลังหาซองอยู่เหรอคะ ถ้าท่านอยากได้ซองเนี่ยต้องรบกวนไปซื้อที่ร้านอุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะ
มันจะต้องมีซองติดมาด้วย
ท่านคะ ไม่มีอีกแล้วนะคะซองเนี่ยไม่มีอีกแล้วเข้าใจไหมคะ เลิกเลิกนะ แบบนี้เลิกนะรู้ไหมโตแล้วนะเราอ่ะโตแล้ว ไม่มีใครก็ให้ซองกันรู้นะคิดได้ต้องคิดนะคะท่านต้องคิดได้นะคะ คนโกงเป็นคนไม่ดีอย่ายอมรับนิสัยแบบนี้ฝังความดีให้เด็กๆหลักสูตรโตไปไม่โกงโดยกทมและนิดา
คุณผู้ชมยังคงอยู่นะคะกับรายการสารสัมพันธ์สำนักงานปปชประจำจังหวัดพิษณุโลกนะคะเรามาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อเลยค่ะเกี่ยวกับการบริหารงานภายในสำนักงานนะคะท่านมีแนวทางการบริหารงานยังไงบ้างคะ
ครับนอกจาก ดำเนินการตามนโยบายของส่วนกลางแล้วนะครับ
ค่ะ
ในแต่ละจังหวัดก็จะมีบริบทที่แตกต่างกันนะครับ
ใช่
ก็ตามแต่ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.แต่ละจังหวัดนั้นๆจะดำเนินการในส่วนของผมนี่ก็จะยึดหลักการบริหารจัดการในแบบ 3M นะครับก็คือ
ค่ะ
Man Money แล้วก็ Material นะครับ Man ในการบริหารจัดการของบุคคลนี่ก็คือเกี่ยวกับพนักงานเจ้าหน้าที่นะฮะผมก็จะพิจารณาแจกจ่ายงานตามความรู้ความสามารถนะครับของแต่ละบุคคลและรวมถึงการประเมินผลการปฏิบัติงานก็จะให้ความเป็นธรรม
ค่ะ ค่ะ
กับทุกคนในสำนักงานนะครับเพื่อให้ทุกคนมีความ มุ่งมั่นที่จะทำงานต่อไปนะครับมีขวัญและกำลังใจในการทำงานนะครับผม ส่วนการกับเรื่องงบประมาณนี่นะฮะก็ผมได้ย้ายมาในช่วงปลายปีงบประมาณนะฮะก็พยายามทำให้ดีที่สุดตามที่ผู้อำนวยการคนเก่าเขาทำไว้นะครับส่วนงบประมาณในปีถัดไปก็จะพยายามทำให้คุ้มค่าแล้วก็เป็นประโยชน์กับทางการมากที่สุดนะครับผม
ค่ะ
ส่วนเรื่องเครื่องมือเครื่องไม้ในการทำงานนะครับ
ค่ะ
ก็จะดูว่าเจ้าที่ขาดเหลืออะไรนะครับในอุปกรณ์การทำงานรวมทั้งสถานที่การทำงานซึ่งปัจจุบันเนี่ย เราอยู่ที่ศาลาประชาคม
อืม
ก็จะมีการซ่อมบำรุงนะครับในชั้นบนเนี่ยจะมีนกพิราบเยอะ
ค่ะ
เลยแล้วก็มีฝนตกก็น้ำรั่วออกมาฝ้า
อืมค่ะ
ก็ถล่มลงมานะครับผมก็จะมีการตอนนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงอยู่ผมก็ได้ไปติดต่อกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็เมตตาให้พื้นที่ในชั้น
ใช่
5 ซึ่งเป็นของสำนักงานกกต.เดิมนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งสำนักงานกกต.ได้ย้ายไปที่แห่งใหม่แล้ว
ค่ะ
ห้องตรงชั้น 5 ก็ยังว่างอยู่ ท่านผู้ว่าก็เมตตาให้ปปช.ไปใช้ที่ทำงานตรงนั้นนะครับก็อยู่ระหว่างการติดต่อแล้วก็ไปเข้าไปอยู่นะครับภายในประมาณเดือนหน้าก็น่าจะเข้าไปอยู่ได้นะครับ
อืม ค่ะนะคะย้ายสำนักงานใหม่เดี๋ยวอาจจะไปจัดรายการปปชสารสัมพันธ์กันที่สำนักงานใหม่ก็ได้นะคะคุณผู้ชมจะได้เดินทางไปหากันได้ง่ายๆได้ด้วยนะคะอ่ะในด้านต่อมานะคะการทำงานของปปชเนี่ยก็ต้องทำงานร่วมกับคณะกรรมการปปจตรงจุดนี้นะคะท่านวางแผนการทำงานระหว่างปปชกับปปจเอาไว้ยังไงบ้างคะให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุด
ครับผม เรื่องการประสานงานระหว่างสำนักงานปปช.กับคณะกรรมการปปจ.เนี่ยนะฮะก็มีกำหนดไว้อยู่ในกฎหมายอยู่แล้วนะฮะเป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตรวมถึงระเบียบของคณะกรรมการปปช.เองก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ออกระเบียบไว้เกี่ยวกับเรื่องคณะกรรมการปปจ.แล้วก็จะปฏิบัติตามกฎหมายทั้งสองตัวนั้นนะครับ ก็นอกจากนั้นเนี่ยเดิมเนี่ยอำนาจของคณะกรรมการปปจ.เนี่ยจะมีอยู่3ด้านก็คือด้านป้องกันด้านปราบปรามแล้วก็
ค่ะ การตรวจสอบ
ด้านตรวจสอบทรัพย์สินนะครับต่อมาเมื่อเดือนมิถุนายนนะฮะตามประกาศคสช.ฉบับที่72นะฮะก็เมื่อวันที่27 มิถุนายนถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะก็ได้ออกประกาศคสช.มาเกี่ยวกับเรื่องบทบาทอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการปปจ.ก็ได้เหมือนกับ ให้อำนาจหรือให้บทบาทของคณะกรรมการปปจ.เนี่ยด้านการส่งเสริม ส่งเสริมการป้องกันการทุจริตด้านเดียวนะครับผมก็เพราะฉะนั้นการส่งเสริมการป้องกันการทุจริตเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในนโยบายหรือยุทธศาสตร์ที่กล่าวไว้ข้างต้นแล้วทั้ง3ยุทธศาสตร์นั้นนะฮะ
ค่ะ
ทางคณะกรรมการปปจ.ของ จังหวัดพิษณุโลกท่านก็เป็นผู้มีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถนะฮะเป็นถึงท่านรองผู้ว่าถึง2ท่านแล้วก็ผู้บังคับการอีก1ท่านนะฮะท่านเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากท่านก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีประสบการณ์ในการส่งเสริมเอาใช้ประสบการณ์ท่านมาในการส่งเสริมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตท่านเป็นวิทยากรบรรยายให้กับหลายหน่วยงานที่ได้รับเชิญมานะครับผม
ใช่
อย่างล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่ทางท่านประธานท่านยงยศนะฮะท่านก็ไปเป็นวิทยากรบรรยายให้กับ
ค่ะ
ครูของกศน.ซึ่งได้ทำ MOU กับเราไว้เขาก็อยากจะรู้บทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการปปช.และปปจ.ด้วยท่านก็ยงยศก็ได้ไปบรรยายให้ความรู้กับ ครูกศน.นะครับผม
ค่ะนะคะมาทำงานตรงนี้เนี่ยเวลามีหน่วยงานนอกที่เป็นหน่วยงานอื่นแล้วเขาสนใจในการทำงานของปปชว่าเออปปชเขาทำงานยังไงปปจเขาเป็นใครท่านในฐานะที่อยู่ตรงเนี้ยรู้สึกยังไงบ้างที่มีหน่วยงานอื่นเขาอยากรู้จักเรานะ
มีทั้งอยากรู้จักแล้วก็ไม่อยากรู้จักก็มีนะครับผม
<laughs> พวกคนทุจริตแน่เลยค่ะที่ไม่อยากรู้จัก
ใช่ใช่ใช่ไม่อยากรู้จักเลยไม่อยากเข้าใกล้เลยครับผมก็เราก็พยายามเข้าไปเสริมสร้างให้ทุกคนทุกภาคส่วนนะฮะอย่างที่บอกไว้ตามยุทธศาสตร์ให้ต่อต้านการทุจริตนะฮะก็พยายามปลูกและปลูกจิตสำนึกเนี่ยแหละฮะก็ตามนโยบายเลยตามยุทธศาสตร์เลยครับผม
ค่ะ อือหือ ค่ะ นะคะเป็นนิมิตหมายอันดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าคนที่เขากำลังหาช่องทางในการทุจริตเนี่ยเขาเริ่มกลัวละนะคะเริ่มไกลห่างของเราไปละนะคะค่ะแล้วเรื่องราวตรงจุดอื่นนี่ท่านมีอะไรจะเพิ่มเติมอีกบ้างไหมคะเกี่ยวกับการทำงานร่วมกันระหว่างปปชแล้วก็ปปจค่ะ
ครับ ครับผมครับ นะ ครับ ก็จะเน้นย้ำตรงที่ว่าทางส่วนกลางนะฮะเขาได้นำร่องในการดำเนินงานการป้องกันการทุจริตไว้ดีอยู่แล้วนะฮะคือเขาได้ทำ
ค่ะ
MOU อย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นนะฮะได้ทำ MOU กับหลายหน่วยงานเราก็จะพยายามไปต่อยอดให้ทุกหน่วยงานนั้น
อือหือ
ดำเนินการสานต่อการนโยบายการป้องกันการทุจริตนี้ต่อไปนะครับผม ส่วนแนวทางการดำเนินงานต่อไปนะฮะก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดให้สมกับที่ผู้บัญชาไว้วางใจให้มาทำงานที่จังหวัดพิษณุโลกนี่นะครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นการตั้งปณิธานของท่านผู้อำนวยการคนใหม่ของเราเลยนะคะอ่ะแล้วทิ้งท้ายกันไปค่ะท่านขาคุณผู้ชมชมอยู่ทางบ้านถ้าเขามีเรื่องข้อข้องใจไม่ว่าจะเป็นตัวบทกฎหมายนะคะหรือแบบเอ๊ะฉันมีส่วนที่จะต้องไปแสดงบัญชี
ครับ ครับ
ในการรายรับรายจ่ายอะไรยังไงไหมต้องตรวจสอบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านเขาสามารถไปได้ที่ไหนอะไรยังไงเรามีสายด่วนให้ประชาชนเนี่ยเขามาขอความรู้กับเราไหมคะ
ครับผม ฮะ ครับสำหรับประชาชนที่มีข้อเสนอแนะนะครับหรือจะมาร้องเรียนกล่าวหาเจ้าที่ของรัฐที่ทุจริตหรือประพฤติมิชอบนะครับรวมทั้งผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะมายื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สิน
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ก็สามารถมาติดต่อกับที่เราได้นะที่สำนักงานปปช. ปัจจุบันก็อยู่ที่ ศาลาประชาคมนะครับ ถนนจันทร์ถนนวังจันทร์นะครับตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลกนี่เองนะครับผม
ค่ะ
หรือติดต่อทางหมายเลขโทรศัพท์ก็ 055 247 930ถึง2นะครับผมหรือจะมาติดต่อด้วยตนเองก็อย่างที่บอกนะฮะที่ศาลาประชาคมนะฮะ
ค่ะ
ก็เพื่อสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิษณุโลกยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเพื่อหวังว่าคนพิษณุโลกเมืองสองแควจะร่วมกัน
ค่ะ
ต่อต้านการทุจริตให้หมดสิ้นไปจากแผ่นดินไทยนะครับผม
ใช่นะคะเริ่มต้นกันตั้งแต่จุดเล็กๆถ้ามีจุดเล็กๆหลายๆจุดทั่วทั้งประเทศไทยนะคะแน่นอนการประเทศไทยของเรานะคะจะปลอดซึ่งการคอร์รัปชันเราต้องช่วยกันแล้วมันเป็นโจทย์ของพวกเราคนไทยทุกคนที่ต้องร่วมทำด้วยกันไม่ใช่ว่า
ใช่
ปล่อยให้สำนักงานปปชเนี่ยเขาอยากทำอะไรทำไปเราพี่น้องประชาชนไม่ช่วยกันเลยนั่นไม่ได้เพราะว่าท่านเป็นคนหมู่มากท่านเป็นส่วนสำคัญที่จะสามารถเข้ามามีส่วนร่วมที่สำคัญกับสำนักงานปปชได้ทุกเรื่องราวที่ท่านเห็นทุกสิ่งที่ท่านทราบถ้าท่านมีจิตใจที่ต้องการช่วยประเทศไทยของเรานะคะแจ้งเบาะแสกันเข้ามาค่ะสายด่วน
อืม
1205 นะคะหรือไม่ก็เดินทางไปที่ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกเลยนะคะสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยหาได้ไม่ยากเลยอยู่ตรงข้ามกับคอร์ตเทนนิสนะคะมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยค่ะ 055247 930ถึง2นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้อำนวยการมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะคะแล้วก็ในสัปดาห์ต่อไปท่านก็จะมีผลงานเด่นๆไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางนะคะแล้วก็ในส่วนของภูมิภาคมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกด้วยละค่ะและคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะถ้าอยากทราบเรื่องราวอะไรนะคะก็สามารถโทรศัพท์กันเข้ามาได้เหมือนกัน
ครับ ครับผม ครับผม
05322689 นะคะในเดือนหน้านะคะสัปดาห์สิ้นเดือนปปช.เข้ามาออกอากาศจะได้ถามเรื่องที่คุณผู้ชมอยากทราบได้ตรงประเด็นค่ะสำหรับวันนี้น่าเสียดายนะคะเพราะว่าหมดเวลาของรายการแล้วค่ะดิฉันพร้อมผู้ร่วมรายการและก็ทีมงานทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะและก็อย่าลืมค่ะทุกวันศุกร์สิ้นเดือน 15:30 น.ถึง 16 น.เรามีนัดกันนะคะกับรายการสารสัมพันธ์สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิษณุโลกสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ